สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Cash Tap นะครับในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมก็ ถอนไปเมื่อวานนะครับแล้วก็เงินก็เข้าแล้วเรียบร้อยนะครับมันก็เหมือนกับแอปพวกCat MR หรือว่า แอปที่เคยเล่นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเนี่ย พวกนี้นะครับ กีตาร์ก้อนต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้าเวลาประมาณเที่ยงนะครับ ไปถึงบ่ายถ้าเราถอนก่อน 12 นาฬิกาเนี่ยมันก็จะเข้าช่วงเที่ยงไปถึงบ่ายนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของบิลเงินเข้าก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ยมันก็ตามนี้นะครับ Cash Tap นะครับก็ถอน เข้าวันที่ 9 นะครับ 9 กรกฎาคมนะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นค่า เขาเรียกว่าเซนยูโรนะครับ25 เซนยูโรนะครับถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยก็ ประมาณ 6 บาท 7 บาทประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่เกือบ 7 บาทนี่แหละ โอเค ในส่วนของการเล่นนะครับมันก็ให้คลิกแท็บตรงนี้นะครับเนี่ย แต่ว่าตัวนี้มันขึ้นเป็น 25 เซนดอลลาร์นะครับเดี๋ยวผมคลิกไปเนี่ย มันก็คลิกไปเรื่อย ต้องให้หลอดไอตัวสีฟ้าๆเนี่ยให้มันเต็มนะครับเนี่ย ก็ตามนี้ คลิกไป แต่ถ้ามันหมดแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะเลื่อนมาทีละนิดนะครับก็สังเกตดู ถ้ามันหมดก็คือต้องไปโหลดแอป แล้วก็เปิดใช้งานเล่นประมาณ5 นาทีแล้วก็มากดต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตามนี้แต่ว่ามันอัปเดตมาใหม่แล้วแหละแต่ก่อนช่วงแรกมันจะสุ่มแอปให้เปิดนะแต่ตอนนี้เนี่ยเราสามารถเลือกเองได้นะครับว่าเราจะเปิดแอปไหน ก็ประมาณนั้น นะ ตัวนี้มันก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับเนี่ยมันก็จะมีให้เลือก อ้าวไม่มีให้เลือกอีกละ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ มันเลื่อนไม่ได้ฮะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมก็เปิดในส่วนของแอป Hago นะครับเปิดมา เล่นอีก 4 นาทีกับ18 วิก็มาคลิกเพิ่มนะครับมันก็จะได้ คลิกตัวนี้ต่อนะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการเล่น เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะถอน 25 เซนดอลลาร์หรือว่า 50 เซนดอลลาร์นะครับรอบต่อไปเนี่ยผมจะลอง กดคลิกแล้วก็ลองถอน 50 เซน ดอลลาร์ดูนะครับว่ามันจะ ใช้เวลายากประมาณไหนนะก็ประมาณนี้แต่ว่าก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะสำหรับคนที่มี PayPal นะครับใครที่ไม่มี PayPal เนี่ยก็ค่อนข้างเสียดายอยู่มันก็เป็นแอปมาใหม่นะครับ มันก็เปิดเล่นไปเรื่อยก็ถือว่าโอเคอยู่นะแล้วก็ถอนและจ่ายจริงนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ